พวกเธอมีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์มู ให้ศรัทธานำทาง
ศรัทธามหานคร
ที่ไหนเขาว่าดี จะรออะไร บีบแตรสามครั้งเพื่อเรียกสติและปลอดภัยทุกการขับขี่ ไปไหว้หลวงพ่อกลักฝิ่น วัดสุทัศน์ ขอให้ร้ายกลายเป็นดี ไปชมเจดีย์พุทธคยาที่วัดปัญญานันทาราม ถ่ายรูปกับภาพปริศนาธรรมสามมิติ จากนั้นไปไหว้เซียนแปะโรงสี ขอพรการค้าขายให้เงินทองไหลมาเทมา เดินทางมาใจกลางเมืองอย่างแยกราชประสงค์ที่รายล้อมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย และเมื่อได้ไหว้เทพทั้งแปดแล้ว นั่งเรือข้ามคลองชมพระองค์ใหญ่ในวัดปากน้ำภาษีเจริญ มาริมแม่น้ำเจ้าพระยาวัดบางจากที่ปากเกร็ด และไปดูเจดีย์เอียงที่วัดปรมัยยิกาวาสและอย่าลืมเรื่องความรัก
ไอโทพระแม่ลักษมี ย่านาค พระตรีมูรติ About you.
ศรัทธามหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร